จับนักโทษได้แล้วเนี่ย มันก็ต้องเป็นการประหาร หลังจากรำเสร็จเพชฌฆาตดาบสองเนี่ย จะวนมาอยู่ด้านหน้านักโทษ เพชฌฆาตดาบหนึ่งจะเป็นคนลงดาบ เป้าหมายก็คือตัดเข้าที่ก้านคอของนักโทษ
เขาก็บอกว่ามันเป็นดาบอาถรรพ์ดาบอะไรต่างๆเนี่ยที่เขากลัว เจ้าของเดิมก็อาจจะไม่ไม่ประสบการณ์โดยตรง แต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เขาเนี่ยก็มักจะพูดถึง กลิ่นนะครับ กลิ่นบางกลิ่นที่ออกมาจากจากดาบ
แต่ละเมืองเนี่ย แทบจะไม่ได้ถือกฎหมายเดียวกัน ก็จะแบ่งไปตามภูมิภาคต่างๆ ซึ่ง ก็จะมีทั้งโจรผู้ร้ายปล้นฆ่าอะไรก็แล้ว แต่เมื่อจับนักโทษได้แล้วเนี่ย มันก็ต้องเป็นการประหาร ขั้นตอนเลยก็คือวันที่นักโทษรู้ตัวแล้วต้องโดนประหารนะครับ เจ้าหน้าที่หรือผู้คุมก็จะจัดสำรับข้าวหวานให้ทานเป็นมื้อสุดท้าย นะฮะ อาจจะมีการเขียนจดหมายถึงญาติสั่งเสีย อะไรก็แล้วแต่ แล้วก็นิมนต์พระเข้ามาเทศน์เพื่อให้จิตใจของนักโทษสงบลง หลังจากนั้นก็เจ้าหน้าที่จะนำตัวไปโบยสามยกก่อนนะครับ ยกละสิบครั้ง โบยเสร็จ ก็จะเตรียมไว้ที่ พาไปที่จุดที่เตรียมประหาร สำหรับพระธรรมรงค์ที่เป็นประธานในในการประหารครั้งนั้นก็คือผู้แทนพระองค์หรือว่าตัวแทนเจ้าเมืองต่างๆ ก็จะดูฤกษ์ยาม เมื่อได้ฤกษ์ก็จะทำพิธีเซ่นไหว้ เจ้าที่เจ้าทางต่างๆ ดวงวิญญาณต่างๆ หรือแม้กระทั่งเป็นการเสกคาถาคุมเพื่อสะกดวิญญาณต่างๆ ให้ให้มารับเครื่องเซ่นสังเวย นะครับ หลังจากนั้นก็เป็นการเบิกตัวเพชฌฆาต เพชฌฆาตก็จะมีดาบหนึ่งดาบสอง ก็จะเดินเข้ามาจุดประจำจุด แล้วก็ทำการเซ่นสังเวยดาบตัวเองนะฮะ โดยใช้เหล้าขาวใช้น้ำมะพร้าวนะฮะ แล้วก็ทำพิธีปลุกเสกต่างๆ จนแล้วเสร็จ เมื่อได้ฤกษ์ที่จะต้องประหารนะครับ พระธรรมรงค์ก็จะเป็นคนสั่งให้เริ่มการประหารได้ เพชฌฆาตถึงจะเริ่มรำ ในการรำก็จะแบ่งเป็นพรมนั่งพรมยืนนะฮะ โดยที่ทำการวนรำวนซ้ายกับนักโทษให้มันเกิดความอัปมงคลต่างๆ หลังจากรำเสร็จเพชฌฆาตดาบสองเนี่ยจะวนมาอยู่ด้านหน้านักโทษ จะทำเสียงกระทืบเท้าหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อให้นักโทษเกิดอาการ สนใจจุดที่เสียงได้ยินตรงหน้าเพราะนักโทษถูกปิดตาอยู่นะครับ หลังจากสักพักหนึ่งเมื่อนักโทษเริ่มนิ่งหรืออะไรก็แล้วแต่เพชฌฆาตดาบหนึ่งจะเป็นคนลงดาบ เป้าหมายก็คือตัดเข้าที่ก้านคอของนักโทษ ลานประหารเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเป็นอย่างตัวเมืองใหญ่ ก็จะมีลานประหารของเขาแต่ถ้าเป็นเฉพาะกิจเช่นกระทำผิดซึ่งหน้าต่อหน้าที่หรือว่าจับได้ตรงไหนประหารตรงนั้นก็ตั้งลานก็จะเป็นพื้นที่ลักษณะสี่เหลี่ยมเพชฌฆาตก็จะเป็นคนเลือกพื้นที่ประหารนะครับซึ่งลักษณะก็ประมาณสักสิบคูณสิบเมตรแล้วแต่สถานที่โดยที่นักโทษเนี่ยจะหันหน้าไปทางด้านตะวันตกเพราะด้านตะวันตกเนี่ยตามธรรมเนียมไทยหรือความเชื่อของไทยเนี่ยเป็นทิศที่เกี่ยวกับด้านคนตาย สำหรับประตูป่าเนี่ยเป็นความเชื่อว่า โลกเรามีสองมิติประตูป่าเนี่ยทำไว้สำหรับเมื่อเพชฌฆาต ประหารเรียบร้อยนะครับ ดวงวิญญาณของนักโทษตรงนั้นก็จะเกิดจิตอาฆาต พยายามที่จะเข้าสิงร่างหรือว่าเข้ามาอาฆาตแค้น ตัวเพชฌฆาตเองทั้งสองดาบก็จะต้องวิ่งเข้าประตูป่าเพื่อให้ผ่านประตูของอีกโลกหนึ่ง โดยที่ห้ามหกล้ม หรือแม้กระทั่งห้ามสะดุดอะไรก็แล้วแต่ต้องเข้าไปทันทีหลังประตูป่าก็จะประกอบด้วย พระซึ่งมานั่งทำพิธีจะเป็นเป็นคนรดน้ำมนต์นะครับสองบาทเรียกน้ำมนต์ธรณีสาร นะครับรดเพื่อ ขับไล่ความมงคลให้กับตัวเพชฌฆาต สำหรับตัวเพชฌฆาตเองนะครับ จะต้องเป็นคนที่ถูกคัดเลือก โดยที่ มีอาจารย์หรือโหรเนี่ยคอยดูดวงให้ ว่าเอ๊ะคนนี้เหมาะกับเป็นเพชฌฆาตดวงเพชฌฆาตมาเกิดไหมไม่ใช่ว่าจับใครก็ได้เป็นเพชฌฆาตเพราะว่าหนึ่งการที่ เราฆ่าคนเนี่ยมันก็เป็นบาปที่ติดตัวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นดวงเพชฌฆาตก็คือ เราทำตามคำสั่งทำตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนะครับซึ่งตรงนี้ ต้องดูวันเดือนปีเกิดดู เวลาตกฟากของผู้ที่มาเป็นเพชฌฆาตการสืบต่อการได้รับคัดเลือกซึ่งซึ่งตรงนี้ ถือว่า เป็นสิ่งสำคัญเลยก่อนที่จะเป็นเพชฌฆาตได้
ในการเลือกเนี่ยนะฮะก็หนึ่งแหละเขาก็คง คือต้องบอกบอกอย่างนี้นะครับก็คือในการเลือกอย่างอย่างอย่างของในบ้านเราเนี่ยนะฮะในในภูมิภาคแบบนี้ก็คงเป็นเรื่องของการดู ฤกษ์ยามการเกิดนะครับนี่นี่ก็ส่วนหนึ่งละเกิดเกิดเดือนดวงเพชฌฆาตเนี่ยก็หมายถึงว่าเหมาะและที่จะทำเหมาะและที่ทำเรื่องแบบนี้นะครับ สองเนี่ยนะครับก็ดูได้ลักษณะของคนที่จะเป็นเพชฌฆาตเช่นลักษณะของเส้นลายมือขาดฝ่ามือลักษณะของดวงตาลักษณะของ คิ้วจมูกปากเนี่ยก็จะบ่งบอกถึงว่าคนคนนี้ถึงแม้ ดวงไม่ตรง นะครับแต่ลักษณะใช่เนี่ยก็ได้นะครับ สามเนี่ยก็คือดูเรื่องของจิตใจบางครั้งเนี่ยทั้งร่างกายอาจจะไม่ใช่ลักษณะไม่ใช่แต่จิตใจเป็นคนที่มีความเย็นชาต่อความตายนะครับหรือหรือการลงโทษนะครับคือคือเราอย่านึกถึงเพชฌฆาตเพียงแค่เป็นคนหยิบอาวุธไปตัดหยิบดาบไปตัดหัวคนอีกคนหนึ่งนะครับเพชฌฆาตเนี่ยมีหน้าที่ลึกไปถึงกระทั่งการลงโทษควบคุม นะครับคือดังนั้นเนี่ยคนคนเหล่านี้เนี่ยต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งมากคำว่าจิตใจที่เข้มแข็งไม่ได้หมายถึงว่าสามารถจะไปโบยไปตีไปเอา มีดบั้งเนื้ออะไรได้นะครับคำว่าเข้มแข็งตรงนี้มันต้องต้องเป็นคนที่มีความเข้มแข็งในหน้าที่นั่นหมายถึงว่า เมื่อคนจะตายเนี่ยมันคงเต็มไปด้วยคำคำขอร้องใช่ไหมครับขอปล่อยตัวขอ คนเหล่านี้ต้องจิตใจต้องไม่ไม่ไม่มีความอ่อนโยนหรือหวั่นไหวกับเรื่องเรื่องเสียงเหล่านี้เลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเอาคนทั่วทั่วไปเนี่ยเรานึกภาพเนี่ยว่า เราเราเนี่ยถ้าเกิดมีคนกำลังจะตายมาขอร้องอ้อนวอนชีวิตแล้วคนคนนี้ก็ยังดูแล้วก้ำกึ่งก้ำกึ่งความผิดก็ไม่ใช่ความผิดที่มันน่าต้องถึงตายถ้าเกิดใช้ความคิดของคนทั่วๆไปเนี่ย โอ้โหมันจะไม่มีเพชฌฆาตเลย
จริงๆแล้วเนี่ยดาบดาบเพชฌฆาตเนี่ย บางที่นะบางที่ก็คือ ได้รับมอบได้รับพระราชทานมา จากหลวงจากเจ้านายต่างๆเพื่อให้ใช้ในการประหารชีวิต หรือแม้กระทั่ง ระบุมาเลยว่านักโทษคนนี้จะต้องใช้ดาบ ชนิดนี้ตัด ดาบเล่มนี้ตัดเพื่อให้สมกับตำแหน่งหรือว่ายศถาบรรดาศักดิ์ที่ ที่ได้รับในขณะนั้นนะครับส่วนดาบส่วนตัวของเพชฌฆาตเองก็มีเหมือนกัน เพื่อให้เกิดความถนัดมือ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ตัวดาบเองเนี่ยก็ได้รับการเข้าพิธี มีการปลุกของมีการทำพิธีต่างๆนะครับ
ถ้าถ้าดาบสำหรับแบบนี้เนี่ยคงไม่ใช่วัตถุมงคลโดยตรงนะครับแต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเราก็เกิดสมมุติขึ้นมาแล้วว่าเป็นสิ่งที่ มีความน่าเกรงขาม สิ่งที่มีความมีความน่าเกรงขามแบบนี้เนี่ย ก็ทำให้สิ่งที่มันมีความชั่วร้ายหรือทำความผิดอันนี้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 ผมไม่ได้ไม่ได้มีข้อมูลอะไรนะครับคือนึกนึกแบบนึกแบบเชื่อมโยงดูนะครับว่า ดังนั้นเนี่ยดาบเป็นเป็นดาบที่สำหรับลงโทษสิ่งที่ทำความผิด นั้นวิญญาณชั่วร้ายที่กำลังทำความผิดทำความไม่ดีต่อบ้านนี้ตระกูลนี้สถานที่นี้เนี่ยก็จะเกิดความเกรงกลัวต่อดาบนี้เพราะว่าดาบนี้เป็นดาบ อาถรรพ์นะครับแล้วเรื่องอย่างหนึ่งก็คือว่าการสร้างดาบของเพชฌฆาตเนี่ยหรือการที่เพชฌฆาตตัดหัวเนี่ยนะครับ ไม่ได้ตัดด้วยอำนาจของ ของตนเองแต่ตัดด้วยอำนาจแห่งการแห่งพระนารายณ์หรือเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินพระมหากษัตริย์ในยุคนั้น คือเป็นผู้ที่ลงทัณฑ์เนี่ยต่างพระหัตถ์นะครับดังนั้นเนี่ยดาบเล่มนั้นก็เปรียบเหมือนจักรหรือสิ่งที่มันลงโทษที่มีกำลังเพราะเขาต้องทำพิธีกรรมทำ กระบวนการหลายอย่างมากก็เป็นเรื่องที่ ยิ่งสร้างความขลังหรือความน่าเกรงขามให้กับ ดาบเล่มนั้นๆครับในในในทัศนะผมนะครับก็คือ ต้องบอกว่ามีมีทั้งสองกรณีนะครับคือดาบที่ ตีขึ้นมาสำหรับกรมราชทัณฑ์นะฮะในในในต้องต้องเอ่อในในยุคคือกรมสัสดีกรมราชทัณฑ์หรือหน่วยงานที่ต้องมีการลงโทษอะไรพวกนี้เนี่ย เอ่อเขาก็ต้องสร้างดาบสร้างเครื่องมือลงโทษ สร้างแม้กระทั่งไม้เรียวเนี่ยนะฮะหวาย หนังกระเบนหางกระเบนเนี่ยนะฮะหรือเครื่องมือทั้งหลายเนี่ย ขึ้นมาเฉพาะอยู่แล้วนะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยดาบเนี่ยก็เป็นของที่ต้องสร้างขึ้นมากับสองก็คือ ดาบของเพชฌฆาตเนี่ยก็มีดาบที่อยู่กับ หน่วยงานกรมกองนั้นๆเนี่ยเป็นหลักก็คือเป็นของหลวงที่เบิกใช้กับสองก็เป็นดาบประจำตัวของ ของท่านผู้นั้นเองนะครับที่จะต้องพกพามาไหนไปไปไหนมาไหนอยู่แล้วและขณะเดียวกันเนี่ยก็ ก็เป็นเสมือนหนึ่งเครื่องรางนะฮะอาชีพเพชฌฆาตเนี่ยถ้าเกิดปลายทางคือการตัดตัดหัวคนเนี่ย เครื่องมือประกอบอาชีพนี่ก็คือ ดาบนั่นก็จะเป็นดาบที่จะต้องมีติดตัวอยู่นะครับคือไอ้เรื่องของความยาวเนี่ย ก็คงแล้วแต่นะครับก็คืออาจจะถนัดไม่เหมือนกันนะครับ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยอย่างเช่นกรณีในในหลายๆหลายๆประเทศอย่างจีนเอ่ย หรืออย่างโซน ยุโรปเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็ถ้าเกิดเขาไม่ใช้ขวานหรือเขาใช้ดาบเนี่ย ดาบเขาค่อนข้างจะมีความความยาวพอสมควรนะฮะมากมากกว่าปกตินะครับหรืออาจจะใช้ดาบที่เป็นปกตินั่นแหละเพียงแต่ว่าก็ทำ วิธีการลับคมต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการตั้งคมในอีกแบบหนึ่งเราอย่านึกว่าเป็น ดาบอะไรก็ได้ตัดตัดหัวคนขาดนะครับจริงๆแล้วเนี่ย การ คือด้วยโครงสร้างทางร่างกายเนี่ยถ้าคนหนึ่งคนไม่ฝึกหัดมาอย่างดีเนี่ย อาจจะไม่ขาด สองถ้าเกิดเราพูดถึงความเชื่อเรื่องของความ เหนียวคงกระพัน ก็ไม่ใช่ตัดกันเข้าง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นเนี่ยดาบก็คงต้องออกแบบมาทั้งโครงสร้างของใบ แล้วก็เหล็กในเชิงของอาถรรพ์เนี่ย ขึ้นมาเฉพาะนะครับนี่นี่นี่คือในกรณีของตีขึ้นมาเฉพาะนะครับกับสองก็คือคนที่มีเจ้าของหรือเพชฌฆาตเองเนี่ยก็จะมีดาบประจำตัวของเขาอยู่แล้ว ซึ่งอย่าลืมนะครับว่าเวลาเขากลับบ้านหรือขึ้นเรือนของเขาเนี่ย ความน่ากลัวก็ยังคงคงต้องอยู่ ก็อยู่กับเขาเพราะว่าความเชื่อในเรื่องของความ วิญญาณสิ่งชั่วร้ายอะไรต่างๆเนี่ยกลัวว่าจะตามตัวมา คือผมก็เหมือนเหมือนคนที่ที่ชอบค้นคว้าหลายๆอย่างสมมุติว่าเราคนที่ชอบเรื่องปืนก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะปืนที่พูดถึง ถึงในสงครามนั้นนี้เนี่ยหน้าตายังไงก็ต้องตามหาใช่ไหมครับก็เป็นเรื่องปกติเลยคนที่ชอบเรื่อง ดาบ ก็มีดาบเช่นดาบไทยดาบญี่ปุ่น ดาบแบบพม่าดาบแบบลาวใช่ไหม หรือดาบของกรมกองต่างๆเนี่ยเขาพยายามตามหากันหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือตามหาดาบของเพชฌฆาตดูซิว่าเป็นไปได้ไหมโดยสมมติฐานก็ดูก่อนว่าเอ๊ะมีนามสกุลไหนบ้างเขากินศักดินาแบบไหนรับตำแหน่งยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับในที่สุดเนี่ยก็ก็ตามแต่แต่ไอ้ตอนตามไม่เจอหรอกครับแต่ว่าในที่สุดเนี่ยก็มีมีคนเนี่ยที่เขารู้ว่าเราเราตามเก็บแล้วก็ สนใจเรื่องดาบทีนี้เขาก็อยากจะ มอบให้นะฮะทีนี้เราก็ได้ได้คุยคุยกันหลายๆเรื่องทีนี้เนี่ยเขาก็บอกว่ามันเป็นดาบ อาถรรพ์ดาบอะไรต่างๆเนี่ยที่เขากลัวแต่ก็มาเฉพาะตอนแรกมีใบมีด้ามมาแต่ก็ไม่ยอมไม่ยอมใส่แล้วก็เอ๊ะเป็นเรื่องอำหรือเปล่าเพราะว่าไอ้ การแยกแต่ก่อนนี้เคยได้ยินเรื่องของการแยกด้ามแยกใบเนี่ย บอกว่าดาบเคยทำร้ายมาถึงเวลาเลิกเลิกสงครามก็ถอดด้ามออกเนี่ยคิดว่าเป็นเรื่องแต่งขึ้น นะฮะโดยโดยทั่วไปเนี่ยเอ๊ะมันก็ไม่มีความ ความสมเหตุสมผลว่าทำไมต้องของใช้ทำไมต้องแยกกันนะครับทีนี้พอพอเราได้เห็นเห็นของแล้วเนี่ยเรารู้เลยว่าของชิ้นนี้ถูก ถูกแยกจากกันเนี่ยอย่างน้อยๆเป็น ยี่สิบสามสิบ ปีเนี่ยเป็นเป็นอย่างน้อยเลยครับด้วยความร่องรอยต่างๆด้ามก็เป็นงานเอ่อ เป็นหวายแล้วก็มีการลงอักขระเลขยันต์มีการ สวมแหวนมีเครื่องรางมีผ้าทุกชนิดเนี่ยพันอยู่เนี่ยคือมีความขลังมากเลยนะครับแล้วก็สืบ สืบดูไปมาก็อ๋อใช่จริงๆเพราะว่าตระกูลนี้เขามีเรื่องที่สัมพันธ์กับเรื่องของการลงโทษมาโดยตลอดใช่ครับทีนี้ตอนหลังเขาก็ อยากให้ให้ให้เราไว้นะครับก็ ก็เลยอ้าวตอนแรกผมก็ได้ทั้งทั้งด้ามทั้งใบแต่หลังเนี่ยก็เขาก็เขาบอกว่าเขาขอเก็บด้ามในชั่วชีวิตของเขาก่อนนะเพราะว่าเพราะว่า เออเขาอยากได้ไว้ป้องกันคือเกิดมาตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยจนแก่เนี่ยหกสิบเจ็ดสิบเนี่ยก็เห็นอันเนี้ยก็บอกเล่ามาตลอดว่าเป็นเสมือนตะกรุดดอกใหญ่ที่อยู่ที่บ้านแต่ใบดาบเนี่ย เหมือนกับเอาอาจารย์เอาเอาใบดาบไปเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ วันหนึ่งเนี่ยค่อยมาเอาด้ามแต่ขอร้องว่าอย่า อย่าใส่ด้ามกับใบนะอะไรเงี้ยเพราะว่าสั่งกันมาหลายหลายชั่วคนอะไรเงี้ยนะครับวันนี้ก็บอกว่าแล้วก็เป็นดาบที่ใช้ในการ ตัดตัดหัวคนอะไรเงี้ยนะครับพอ ในการในการประหารชีวิตคนดาบเล่มนี้ฆ่าคนมาเยอะมากอะไรต่างๆเราฟังฟังดูก็ พอเราเริ่มเริ่มหยิบดูโครงสร้างของใบดาบ เริ่มดูความพิเศษต่างๆเนี่ยก็มีความ น่าสนใจเช่นในในดาบที่มีหน้าตาเหมือนกันเนี่ยเล่มนี้ก็ถือเป็นเล่มที่หนามากกว่าปกติในในเชิงของโครงสร้างนะครับหรือลักษณะของการลับคมการตั้งอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่ดาบที่จะมาใช้ใน ในวิถีชีวิตปกติทั่วไปสัดส่วนต่างๆอันนี้ก็เป็นเป็นเล่มหนึ่งที่ได้นะฮะอีกเล่มหนึ่งก็เป็น อของพี่ที่สนิทกันนะครับเขาก็ก็เป็น ตระกูลที่ที่มีเรื่องเกี่ยวกับการประหารชีวิตนะครับคือคือสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่เขามามาพูดโดยตรงนะฮะเพียงแต่ว่าเราเนี่ยทำการ ศึกษาไปเรื่อยๆเราเห็นได้ว่าเอ๊ะ คนนี้เชื่อมโยงกับใครคนนี้เชื่อมโยงกับใครนะครับก็ก็จะเห็นว่าออกเป็นของที่มีความสอดคล้องเป็นไปได้ในเรื่องพวกนี้นะครับอันนี้อันนี้อันนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของสมมติฐานขั้นต้นนะครับส่วนเล่มที่เป็น ชัดๆเจนๆเลยเนี่ยนะครับก็เพียงแต่ว่า ก็มีเล่มที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งชาติพระนครเนี่ยนะฮะก็มีดาบประหารที่ที่มีโครงสร้างให้เห็นอยู่ โดยส่วนตัวผมเองเนี่ยนะฮะ ไม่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 ได้มีประสบการณ์เหล่านี้โดยตรงนะครับเพียงแต่ว่า คนที่เขาเขาเล่าเจ้าของเดิมนะฮะก็ เจ้าของเดิมก็อาจจะไม่ไม่ประสบการณ์โดยตรงแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เขาเนี่ยก็มักจะพูดถึง กลิ่นนะครับกลิ่นบางกลิ่นที่ออกมาจากจากดาบกลิ่นกลิ่นคาวบางอย่างที่ถึงวันวันดีเขาเรียกวันที่แบบเป็น เป็นวันพิเศษวันอะไรอย่างนี้ก็จะมีมีมีกลิ่นเหล่านี้ออกมานะครับหรือบางครั้งเนี่ย บางครั้งก็เป็นใบด้ามที่อยู่ดีก็เปียกขึ้นมาเองมีความฉ่ำเปียกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือจะเป็นเรื่องแบบนั้นหรือเสียงของ ของการฟันลมเนี่ยคือเสียงฟับฟับฟับเหมือนมาฟันกับลมเนี่ยก็ได้ยินบ่อยๆอะไรเงี้ยฮะอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่เขาเล่าสืบต่อกันมาแล้วก็มีข้อข้อปฏิบัติเช่นเล่มนี้จะต้องอยู่เนี่ยเก็บเนี่ยอย่าเก็บเสมอคอนะคือ คือคือหมายว่าผมก็เคยถามว่าเอ๊ะหมายถึงว่าตอนนั่งหรือตอนยืนอะไรเงี้ยเขาบอกว่ายืนเนี่ยอย่าเก็บดาบเนี่ยในระดับคอเพราะว่ามันจะทำให้คนเนี่ย เขาเรียกว่า มา ไปลดคือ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 คนปัจจุบันเนี่ยก็เหมือนกับไปไปลดไปทอนกำลังชีวิตของเขาลงอะไรอย่างเงี้ยครับดาบเล่มนี้เนี่ยถ้าไม่ไม่ต่ำก็ต้องสูงสูงก็สูงในระดับของ เพียงตานะครับเหมือนเราพูดถึงสารเพียงตาก็คือให้สูงสูงเลยต่ำต่ำเลยอย่าไปไว้พอดีคออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นเรื่องที่ไม่ดีเจ็บป่วยง่ายอะไรต่างๆก็ก็เป็นเรื่องที่ที่ขอไว้หรืออย่างเช่น อย่างเเวลาที่จะจะไหว้หรือต่างๆเนี่ย ก็พยายามอย่าใช้ของที่เป็นของสดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเช่นถ้าจะใช้ก็ขอให้เป็น พืชผักเมล็ดที่เป็นชื่อของของสัตว์อันนี้เช่นนะฮะสมมุติว่าสมมุติเรามีผักสักผักหนึ่งเช่น ใบไม้ที่เป็นชื่อใบที่เป็นชื่อปลาสมมติผักบุ้งเงี้ยผักบุ้งเราบอกเอ๊ะมันเหมือนตัวบุ้งอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ได้ นะครับหรือถั่ว บางชนิดที่มีชื่อเหมือนกับสัตว์ได้แต่อย่าไปใช้สัตว์จริงๆในการ มามาบูชาผีอะไรเงี้ยครับเพราะจะต้องต้องใช้แบบนั้นตลอดอะไรเงี้ยครับ การบอกเล่าเรื่องราวของเพชฌฆาตเนี่ย แบบถ่ายทอดในตระกูลเนี่ยมันไม่ใช่ มันไม่เหมือนกับขุนศึกอื่นๆมันไม่ใช่เรื่องของความ ภาคภูมิใจว่านี่คือมันก็เป็นเรื่องที่ถึงเวลาก็ ก็ลืมเลือนไปมันอาจมันไม่ใช่มันไม่ใช่เป็นลักษณะของตระกูลเพชฌฆาตนะครับคือเป็นหน้าที่ของคนคนนี้บุคคลคนนี้ คงไม่ได้ต่างกันนะฮะในในโลกยุคโบราณเนี่ยกับในโลกยุคปัจจุบันใช่ไหมครับมันก็ ก็คงคนเนี่ยต่างคนก็ต่างรู้ว่าสิ่งเหล่านี้คือคือหน้าที่นะครับคือหน้าที่คือคนที่เขามีหน้าที่เฉพาะนะครับเช่นเหมือนเราเราอาจจะรู้สึกว่าการ การฆ่าสัตว์ เอ่อ เป็นหมูเป็นวัวเป็นอะไรต่างๆอาหารปลาแล้วแต่เนี่ย มันก็เป็นเรื่องของบาปแต่ในการเราก็ต้องเป็นต้องต้องต้องพึ่งพาคนเหล่านั้นในการที่จะไปซื้อ ที่ตลาดถูกไหมครับก็มีแม่ค้าทำพ่อค้าทำสัตว์ทำปลานะครับนั้นนั้นคนก็ก็รับได้ว่าอ๋อมันมีมันมีเหตุอย่างนี้ใช่ไหมฮะทีนี้คนในในสมัยก่อนเนี่ย นะครับหรือคนที่มีตำแหน่งเพชฌฆาตตำแหน่งที่จะต้องทำลายชีวิตของผู้อื่นเนี่ย ก็คงเป็นที่รู้กันแต่ขณะเดียวกันก็มีความเกรงกลัว หรือมีสถานะพิเศษให้กับคนคนนี้ว่าคนคนนี้เนี่ยมีความน่ากลัวนะครับมีความน่ากลัวทั้งจิตใจทั้ง อะไรที่เป็นเรื่องของเวทมนต์คาถานะครับเคยมีผู้ใหญ่นะครับก็เป็นเรื่องเรื่อง เล่าต่อๆกันมาแล้วก็ <coughs> มีเป็นเหมือนกับงานเขียนหลายๆอย่างนะฮะ คือถามว่ามันเป็นที่หวาดกลัวขนาดนั้นเลยไหมก็คงก็คงมันก็เป็น ในยุคนั้นก็เป็นที่รู้ที่รู้กันนะครับแต่ว่าคน เอาง่ายๆมันก็เหมือนกับคนคนนี้ รับรู้รู้กันว่าคนคนนี้ ใช้ชีวิตอยู่กับความตาย นะครับมันก็สร้างความน่าเกรงขามนะครับขณะเดียวกันถามว่าถึงขั้นแยกเลยไหมเนี่ย มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทุกวันนี้เนี่ยการศึกษาเรื่องของเพชฌฆาตเรื่องของ เอ่อองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้มันเลยต่อได้ติดกันเป็นได้ยากเพราะว่า มันเป็นอะไรที่มีทั้งความลึกลับมีทั้ง ข้อจริงข้อเท็จปะปนเพราะมันเป็นเรื่องที่คนทั่วๆไปเนี่ยเจาะไปเจาะเข้าไปไม่ได้เราไม่รู้ว่าเขาจะกินยังไง นะครับไล่มนต์บทไหนท่วงท่าวิธีการสืบต่อ จารีตในการที่จะไล่ลำดาบใครเป็นครูใช่ไหมฮะใครเป็นผู้สอนสอนยังไง ศักดินาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับหมายถึงว่ามันก็เป็นเรื่องที่ที่คลุมเครืออยู่มากอันนี้ก็แสดงถึงสถานะหนึ่งแล้วที่ไม่ไม่ชัดเจน เลยในในในกลุ่มของผู้ที่ทำหน้าที่นี้นะฮะคือมันมันไม่ใช่เรื่องของอาชีพอะแต่เป็นผู้ที่มีหน้าที่หน้าที่เฉพาะแบบนี้นะครับ
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ